เอาล่ะ ว่าไงทุกคน เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ แล้วก็เราไม่ค่อยได้อัดคลิป Forsaken ฟอร์คงเกี่ยวกับ Roblox ด้วยเนื่องจากมันมีระบบไมค์เข้ามาแล้วผมเปิดไมค์แต่แรกแหละ ผมก็ลองอัดคลิปหลายคลิปแล้ว แต่ว่ามันแบบลองฟังเลยแล้วอะเสียงอะของผมอะมันไม่ออกเว้ยทำแล้วเสียงของผมอะมันไม่ออกแล้วทีเนี้ยถ้าผมเข้าไปเล่นเกม Roblox ก็คือผมจะแบบไม่สามารถพูดได้ เพราะว่าผมพูดคุณจะไม่ได้ยินเสียงผม ดังนั้น ผมเลยก็เลือกที่จะหาคลิปดีๆมาพากย์เสียงให้คุณฟังดีกว่า นั่นคือคลิปนี้นี่เอง ผมลองพากย์ดูแล้ว โอเค มาเริ่มกันเลยเฮ้ย เอาอันนี้พ่อฉันเหรอเออเอ้ยฉันชื่อโมโดเอง ตอนนี้ฉันอยู่ที่โรงเรียน ตอนนี้ฉันอยู่ที่โรงเรียน ตอนนี้พ่อเห็นผมไหมพ่อครับ พ่อ พ่อตอนนี้ผมมาที่บ้านแล้วนะครับพ่อ ตุ่ม เฮ้ย นี่ฉันเอง อึบ เฮ้ย ไง ฉันมาแล้ว ฉันเกลียดแกบูดูดเออ แล้วแกคิดว่าฉันชอบแกมากไงเหี้ยแม่งต่อยแม่งเลย อืมเอาไม้ฉันเลย เออหลับต่อดีแน่เป็นไงล่ะ โอ๊ยเฮ้ยมันสนุกนะเว้ยอ้าวโอ๊ย เออกระจอกโอ๊ยโอะโอะนี่ นี่ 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 เออจัดการเลย พวกลูกน้องของฉัน แกไม่ได้มีแค่คนเดียวหรอกจัดการเลยลูกน้องเออหัวหน้าหัวหน้า นี่เอ้ยเจ็บนะเว้ยอย่าโอ๊ย เออทำไม เอ้ยจัดการกันเฮ้ยอ้อหนีเร็ว ตุ่มต้องแอบตรงนี้ เออกินคุกกี้หนึ่งทีระเบิดตูมเออปืนนี่ นี่ เอากระสุนหมดไวจังวะ เออเปลี่ยนอันใหม่แป๊บ เอ้ย เอ้ยจัดการมาหน่อย ช่วยเออส่งรถถังมาอืมเอ้ย เอาเลยจัดการหน่อยเพื่อน รถถัง อืมยาตูมเอ้ย โอ้ย ฉันโมโหแกแล้วนะนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ฮ่าฮ่าสมหน้าโอ้ย เฮ้ย ฉันเจ็บนะเว้ย โอ้ย แกมันกระจอก ไอ้ครูคิดนางงู เออ ฉันเอาจริงแล้วนะเว้ย เฮ้ย อย่าหนีสิ โอ้ย เอ้ย ตายซะแกน่ะ อ้าเฮือ อาสมน่ะ โอ้ย อะเฮือ หน่อยแน่แก ตัวนี้ไปกิน ฮะ อะไรวะเนี่ย เอ้ย ฟัน โอ้ย มันเร็วเกิน เอาสิ นี่แน่ สมน้ำหน้า ฉันก็มีเหมือนกันนะเว้ย นี่ระเบิดซ้ำเลย โอ้ย เอ้ย มันไม่สนุกนะเว้ย เอ้ย นายน่ะมันกระจอก นายแข็งแกร่ง แต่นายสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ แกโดน ยา โอ้ย อ้อ อร่อยดี เออ พวกนี้มัน พ่อครับ ช่วยผมหน่อยพ่อ ไป โอ้ย หนีดีกว่า มันจะทิ่มตูดกูแล้ว อี พวกนี้ จบแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ที่ห่างหายไปนานก็อันนั้นนะ นี่ กูพร้อมโดน โอ้ย โอ้ย อ้า พ่อผมเจ็บ บ๊ายบายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอโทษที่ไม่ลงคลิปนานมากนะ ผมจะลงคลิปเกี่ยวกับ Roblox ได้แค่บางแมปนะ บางแมปมันมีไมค์ บางแมปมันไม่มีไมค์ เอาเป็นว่าขณะนี้ขอตัวลาไปก่อนนะกันครับ บ๊ายบาย